สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ บรรยากาศยามแลงแลงครับแม่แม่ครับ พาแม่แม่มา นำห้วยนำเซครับผม มาเอาวัวเข้าคอกครับ เอาเพิ่นออกมาล่าม ไกลบ้านเติบอยู่เด้อครับผม ลูกเพิ่น แดงจึ่งคึ่งอยู่ เป็นจั่งใด ตั้งแต่ตอนน้อยน้อยที่ออกมานะครับ ตั้งแต่พู้นครับผม ใหญ่แล้วครับตอนนี้ หมูหยอง ใหญ่แบบหลายเติบแล้วพู้นน่ะ ตัวบักสูงหนึ่ง มากินหญ้า หญ้าก็อึดครับปีนี้ บ่ได้ออกไปหาอยากหากินง่ายง่าย ออกไปครับมันบ่มีครับ ไปหาโสบักหอย ได้หอยสองตัวหนึ่งครับ เบิ่งความมึนเพิ่น เอาหัวไปตำป้ายไอ้หมอลำลุงยศ เลื่อน กำลังขึ้นครับ กำลังงอกคือเก่า แดงจี๊ดจี๊ดเลย โอ้ย หุ่นเพิ่นสุดยอดครับ หล่อหล่อเดะเดะนี่ อึบ อื้อหือ พู้นน่ะ หลังเพิ่น ขี้ดื้อขี้ดื้อเดะแม่แม่ครับ เบิ่งบ่เอาลูกบ่เอา อื้อหือ ตอนออกมาน้อยน้อยนั่น โอ้ย โตอย่างใหญ่ แฮ่งออกมานี่หกเดือนกำลังสิเจ็ดเดือนครับ ใหญ่งามงามเลยพู้นน่ะ เฮ็ดอูดปูดอยู่ อิหยังลูก หึ เกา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  เฮ็ดเขาเพิ่นครับ เซาแล้วพร้อม บรรยากาศยามมื้อแลงนะ ฝั่งพู้นนะครับผม ฮอด อ่า มีนา เมษาก็สิเริ่มมีหน่อไม้ออกครับ เป็นหน่อไม้หน่อ หน่อไม้ที่นำร่องนำเซครับผม ก็สิออกนะครับ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังให้ลูกลูกได้หาเลย เขียดก็เริ่มอึดแล้วครับ หม้องโซกเขียดมันน้อยครับ แหนะแนะแนะแนะ ได้เลย แดงจึ่งคึ่ง แม่เพิ่นก็จ่อยครับผม ลูกฮีดนมหลาย ลูกกับแม่หุ่นต่างกันเลย อ้วน หูดกินแต่นมแม่ ดื้อก็ดื้อ เชื่องเชื่องรู้รู้เลยครับผม เวลาสิเข้าคอกนี่ได้ฆ่ากันเอา จั่งเข้า อือ ขี้ดื้อใหญ่ มึน กินหญ้าเก่งเก่งครับ แห้งแห้งแห้งแนวนี้ก็กิน ไปไป หาแม่ไป จะเอาหยัง หือ น่าจะเอาหยังครับ มูหาอะไรลูก ปกติซุปีหม้องนี้หญ้าสิหลายอยู่เด้อครับแม่แม่ครับ แต่ว่าปีนี้น่ะหญ้าน้อยแรง หญ้าเริ่มอึดครับ เพราะว่าฝนเพิ่นบ่ น้ำเพิ่นบ่ท่วมคือซุปี ฝนบ่ดีครับปีนี้ ฝนไม่ค่อยดี แม่ก็จ่อยครับ จักท้องหรือบ่ท้อง ผ่านรอบมาแล้วสองรอบครับผม รอครบสิบห้ามื้อก็สิตรวจท้องเพิ่นนะครับผม ถ้าเพิ่นท้องแล้วก็สิเอาลูกเพิ่นออกครับ ปล่อยลูกเพิ่นออก ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับแม่แม่ <laughs> บักหล้าน้อย เอาเฮ็ดพ่อพันธุ์ แม่เพิ่นก็ อ่า พ่อเพิ่น เพิ่นซื้อไว้ให้นะครับผม พอได้เกี่ยวหญ้า พอได้เอาออกมาล่ามเล่นพี่น้องครับ ภาวนาให้เพิ่นท้องครับ ถ้าท้องก็จะเป็นลูกที่สามครับ สมกับไอ้สามหนึ่งเอาไว้ ไอ้แม่แม่ในบ้าน อ่า ผู้ที่เพิ่น เคยสมวัวนะครับ เพิ่นว่า เค เอฟ สามหนึ่ง เพิ่นให้โครงสร้างกระดูกดีนะครับผม ก็เลยว่า เอ้อ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับผม พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยครับแม่แม่ครับ ได้เลี้ยงเพิ่นแล้วก็เลี้ยงเพิ่นไปครับผม เพิ่นเป็นเงินก้อนครับ เวลาอยากขายก็ขายออกครับผม บ่มีเงินก็ขายเพิ่นออก ส่ำเงินก้อนพู้นเดะครับแม่แม่นี่ แต่ว่าราคางัวก็บ่เป็นราคาครับ อย่างน้อยก็ตัวละหมื่นหนึ่งพี่น้อง อือ ตัวบักใหญ่หนึ่งเขาให้ตัวละหมื่น บ่ทันอยากขายครับ มีคนมาถามขอซื้ออยู่ บ่ทันได้ขายให้เพิ่น อายุหก เจ็ด แปด หก หกเดือนกำลังสิเข้าเจ็ดเดือนครับ สีแดงแล้วเดะครับผม แดงอึ่งลึงอยู่ แม่เพิ่นก็สีแดงแหน่แต่บ่เข้มส่ำลูกครับ ลูกทองแดงครับผม ลูกชายของทองแดง สิไปหาย่างตลาดงัวบ่จักแม่แม่ครับ บ่มีคลิปหยังเฮ็ด ไปหาถ่ายตลาดงัว <laughs> เปลี่ยนอาชีพก่อน เป็นพ่อค้าขายงัวก่อนนะครับ อือ เพิ่นเล็มกินของเพิ่นครับผม แห้งแล้งปานใดเพิ่นก็กินของเพิ่นครับ หญ้าอยู่เรือนก็มีครับ ไอ้ แม่เพิ่นนี่จ่อยญ้อนว่าลูกเพิ่นฮีดนมนะครับผม ลูกเถิกเพิ่นกินนมหลายนะครับผม บ่ทันได้ให้ทันให้หย่านมครับ ก็กะว่าแม่เพิ่นท้องปั๊บก็สิให้เอาลูกเพิ่นออกเลยนะครับ ก็เลยบ่ได้อันนั้นไว้ อือ มื้อนี้มีไผถูกเลขบ่น้อครับแม่แม่ครับ อ้ายว่าสิซื้อสองสามก็บ่ได้ซื้อ ไปซื้อพู้นหกสามพู้นครับผม ว่าสิซื้อสองสามก็บ่ได้ซื้อ เบิดเลยครับ อดกินหมูกระทะจ้อย ลุ้นอยู่ว่าซั้นครับผม ออกสองสามเสย แม่เพิ่นก็เล็มหญ้าดีครับ หญ้าแห้งแห้งแนวนี้ ลูกก็กินดี ใหญ่ครับ สูงอยู่เดะแม่เพิ่น บ่แม่นร้อยสี่สิบกว่าพู้นบ่ครับ ร้อยสี่สิบบวกบวกบ่จักแม่เพิ่น ลูกเพิ่นก็สิได้สูงกว่าแม่จักหน่อยอยู่ดอกครับผม เบิ่งทรงแล้วน่าจะประมาณร้อยห้าบ่ ลูกเพิ่นนี่ ถ้าสูงนะครับผม ถ้าใหญ่ส่ำส่ำแม่น่าจะประมาณร้อยห้าครับ หยัง หมูหยอง ขี้ดื้อใหญ่ อื้อ แม่เพิ่น ให้เพิ่นเล็มกินก่อนจักคราวครับ หยัง พู้นกินฮอดใบยูคา เบิ่งเอาทั่ว ใบยูคาก็กิน เนาะ เบิ่งสีเพิ่นติ ผู้ใดอยากให้ไปถ่ายงัวให้ติดต่อเข้ามาเด้อครับแม่แม่ครับ <laughs> สิไปหาถ่ายงัวขายแล้วบัดตาทีนี้ เปลี่ยนอาชีพก่อน ตะโมบ ตะโมบลูก ตะโมบครับ ตะโมบ โม่ โม่ ฮ้วย หนูจะเป็นวัวบ่ลูก บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ช่วงสี่ห้าโมงแลงครับ นี่ก็สิเป็น อ่า เป็นฝายนะครับผม เอาไว้หาปลาของชาวบ้านนะครับผม บ้านหนองช้างนะครับผม ฝั่งพู้นก็เป็นป่าไผ่ ทางนี้สิเป็นป่าไผ่สองฝั่งครับ ก็สิฮอด อ่า เพิ่นสิมีแหนงตอนช่วงบ่มีนาก็เมษานะลูก ถ้าลูกจำบ่ผิด เพิ่นสิเริ่มมีแหนงออกให้เก็บกินครับ หน่อไม้นี่สิออกก่อนหมู่ก็คือหม้องนี้ล่ะครับ เขาเอิ้นคลองผักตะหนามครับ ถ้าฝั่งทางพู้นนะครับผม นี่ทาง ทาง ทางพู้นน่ะ ถ้าข้ามไปทางพู้นน่ะเพิ่นสิเป็นหนองบัวครับผม เป็นมีแต่บัว บักงามเลยครับแม่แม่ครับ ขี้ดื้อ แม่เพิ่นเป็นลักษณะแนวนี้จ่ายลูกเด็ดคักเลยครับผม <laughs> ลูกอ่อนออกมานี่ โอ๊ย ตัวแบบใหญ่ พากันเฮ็ดคลอดกับลุงดินครับผม ออกมาตัวแบบใหญ่เลย ภาวนาให้เป็นตัวแม่ก็บ่เป็นตัวแม่ให้ เป็นบักเถิกเสย ลูกตัวแรกเพิ่นก็เป็นบักเถิกครับผม ลูกสองเพิ่นก็บักเถิก ลูกสามนี่ถ้าติดมาเป็นตัวแม่ก็สิเอาไว้ครับผม สิบ่ขาย สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับแม่ๆครับเอาไปพบพ้อคลิปใหม่คลิปหน้าใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับพบพ้อกันคลิปหน้านะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดซุผู้ซุคนครับ น้อง หยอง จ๊ะเอ๋ บ๊ายบายครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดเงินขอให้เงินคิดของขอให้ทองเด้อครับสวัสดีครับมื้ออื่นเจอกันใหม่ครับมื้ออื่นว่าสิพาไปเลาะเบิ่งมันแซงครับไปหาคนมันแซงดินแข็งๆเบิ่งก่อนนะครับมื้ออื่นครับบ๊ายบายครับ